สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอีกแล้วหนึ่งวันนะคะ สำหรับปูดองของเรานะคะ มาอีกในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมนะคะ <laughs> ฝนตกจ้ะ อ่า ปูดองเราเอามาตำนะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็ตำแตงใส่ปูดองที่เราดองไว้ ปูดองนี่ข้อยก็บ่ได้ อ่า อันนี้ดอกเด้อพี่น้อง น้องเขาดองไว้แล้วเขาก็เอามาให้ข้อย เอ้า ข้อยก็ตำไปยั่วๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ อะ พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อ <laughs> นี่แหละข้อยก็ปรุงเคียงตามปกติ ปลาร้าหม่ำปกติจ้า หม่ำปกตินะจ๊ะ มิกกี้หม่ำแอนนางฟ้า ฟ้าขาวเหมือนเดิมนะคะ นี่ ใส่มันลงไปเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ยั่วๆๆมันลงไปพี่น้อง อื้อ ซิมเบิ่งจักหน่อย เอา โอ้ย น้ำลายแตก เออ บาดนี้สับหมักแตงพี่น้อง เอ้า สับหมักแตงใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อืม <laughs> แค่สับหมักแตงก็น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ตำกินมันซุมื้อ ตำมันเข้าไปพี่น้อง สับมันเข้าไป ยั่วมันเข้าไป เอ้า พู้นล่ะ สับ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 เด้อพี่น้อง พู้นเอาตำบาดนี้ ตำยั่ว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  อ้า ยั่วแล้วแล้วซิมอีกพี่น้อง <laughs> บาดนี้ปูที่ดองไว้ข้อยก็บ่กินดิบเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ข้อยก็มาอะไรรู้ไหมคะ เอามานึ่งก่อนนะคะ นึ่งให้มันสุกแล้วก็มาคนคนคนโคเร่โคเร่โคเร่จ้า อ้าว บาดนี้โคเร่โคเร่ก็เตรียมถอกจ้ะพี่น้อง เอาถอกแล้ว บาดนี้ถอกเสร็จนี่ก็อยู่ในถาด เอาพี่น้องมามามากินนำกัน มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะคลิปสั้นแด่ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า